จะมีกล้อง 4 ตัวนะคะ จะมีระบบอินฟราเรดแล้วก็ระบบ white light ตัวนี้นะคะจะสามารถสแกนได้ 3 โหมดนะคะ คือโหมดแรกคือ Standard Scan โหมดที่ 2 คือ Body Scan โหมดที่ 3 คือ Face Scan นะคะ โหมดแรกคือ Standard Scan เนี่ยจะสามารถสแกนสิ่งของเก็บสีได้นะคะ โหมดที่ 2 คือ Body Scan จะสามารถสแกนตัวคนได้นะคะ เก็บสีได้นะคะ แต่จะไม่สามารถสวิตช์ไปเป็น Face Scan ได้นะคะ โหมดที่ 3 คือ Face Scan สามารถสแกนใบหน้าคนได้ เก็บผมได้ เก็บสีได้นะคะ แล้วก็สามารถ switch to Body Scan ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสแกนกันค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็ preview ก่อนนะครับ preview เราก็จะเห็นแล้ว โอเค ว่าเราพร้อมไหม แสงเราพอไหม หรือเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็สังเกตที่ระยะด้วยนะครับ จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอ หรือดูที่ตัวเครื่องก็ได้ จะเป็นไฟสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดงนะครับ โอเค เราก็กดสแกนเลย อันนี้คือข้อดีของระบบ Handheld นะครับ ก็คือแทนที่เราจะให้คนถูกสแกนเนี่ย หมุนหาเรานะครับ เราก็เดินรอบตัวแล้วเราสแกนได้เลยนะครับ จะง่ายกว่า แล้วก็ตัวนี้ ในการสแกน face นะครับ จะใช้เป็นอินฟราเรดจะทำให้ผู้ถูกสแกนไม่แสบตานะครับ ในส่วนที่เป็นสีดำนะครับ เราก็เพิ่มแสงให้เยอะๆหน่อยนะครับ อย่างเช่นเส้นผมอย่างนี้ เราก็เพิ่มแสงให้เยอะนิดนึง แล้วก็รักษาระยะด้วยนะครับ โอเคครับเราก็หยุดก่อนสักพักนึงแล้วเราจะมาดูว่าสิ่งรบกวนเนี่ย มันเยอะไปไหมทำให้คราวนี้ครับจะเห็นว่ามันเยอะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเราก็ทำการลบออกก่อน ครับหลังจากที่เราสแกนนะครับคราวนี้เราจะเห็นชัดเจนว่ามันเป็น2ไฟล์ซ้อนกันนะครับเดี๋ยวเราก็ให้มันคำนวณให้ก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันน่าจะเคลียร์ให้นะครับผมต่อไปแล้วก็ทำการ generate point cloud นะครับจะเป็นการเชื่อมจุด โอเค ในส่วนตรงนี้ถ้าใช้ความละเอียดสูงนะครับก็จะใช้เวลานาน
A few moments later.
โอเคครับเราก็จะมาทำการ Mesh Model นะครับแล้วเราก็เลือกเป็น Unwatertight